ไปทำงานเป็นสจ๊วตเราถูกพักการบินไป ก็เลยลองทำขนมเล่นที่คอนโดเอาลองมาขาย จะเป็นตัวสตรอเบอรี่แซนด์วิช ยี่สิบถึงสามสิบ ออเดอร์ต่อวัน ช่วงก่อนก็จะ peak สองถึงสามแสนเริ่มจากตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบเก้า ครับ ตอนนั้นเป็นโควิด ไปทำงานเป็นสจ๊วตเราถูกพักการบินไป ก็เลยลองทำขนมเล่นที่คอนโด ก่อนหน้านี้ที่เราไปบินที่เกาหลี ไปญี่ปุ่น เคยไปกินขนมตัวนี้มา แซนด์วิชสตรอเบอรี่ก็รู้สึกว่าอร่อยดีนะ แปลกใหม่ ปกติแซนด์วิชมันจะเป็นแบบแซนด์วิชคาว หมูหยองแฮม แต่เนี้ยมันเป็นแบบของหวาน เป็นสตรอเบอรี่กับครีม ที่ไทยมันยังไม่มีก็เลยเอออยากเอามาลองทำก็เริ่มทำตัวแซนด์วิชตัวนี้เลยตั้งแต่แรก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย เอาลองมาขาย ก็ลงแบบในโซเชียลของเราก่อน แล้วก็ให้เพื่อนๆสั่งปากต่อปากไปเรื่อยๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ออเดอร์ต่อวัน มีคนมาชวนไปออกบูธ พอไปออกบูธคนรู้จักร้านเราเพิ่มมากขึ้น ตั้งอยู่แถว บี ที เอส เสนาทางออกที่สามเดินลงมาจะเจอเลย ชื่อร้านที่ว่า everyone can eat ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถกินขนมสไตล์เกาหลี ไม่จำเป็นจะต้องบินไปถึงก็สามารถกินได้ จริงๆ มี partner ช่วยทำช่วยออกแบบโลโก้ ช่วยออกแบบ packaging ที่เราขายดีเมนู signature จะเป็นตัว strawberry sandwich กับตัว strawberry milk ตัว strawberry sandwich ของเราก็คือเราจะใช้สตรอเบอรี่ที่นำเข้าจากต่างประเทศ วนเวียนไปตามฤดูกาลอย่างเช่น อเมริกาเกาหลี ญี่ปุ่นเออฤดูนี้อาจจะเปรี้ยวหน่อยฤดูนี้อาจจะมีหวานหน่อยเสน่ห์ของสตรอเบอรี่มันก็จะแตกต่างกันไปของแต่ละประเทศ ตัวครีมเราจะใช้เป็นครีมสดทานไปไม่เลี่ยน แล้วก็หวานน้อยทานง่าย ราคาเริ่มต้นชิ้นละ แปดสิบเก้า บาท มีขายเป็นแยกเดี่ยวด้วย แล้วก็ขายเป็นเซตด้วย เป็นทานคู่กันแซนด์วิชสองชิ้นกับนมสตรอเบอรี่หนึ่งขวด เริ่มอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนมากลูกค้าก็เป็นลูกค้าขาประจำน้องๆเด็กๆ อายุแบบ เจ็ดแปด ขวบ จนไปถึงประมาณวัยออฟฟิศ สามสิบ สามสิบห้า ช่วงก่อนก็จะ peak แบบว่า สองถึงสามแสนตามเทศกาลก็อาจจะมีขนมเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวตรุษจีนนี้ก็จะมีแบบเป็นเค้กส้ม ช่องทางออนไลน์แฟนเพจชื่อ everyone can eat ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ครับ ใน Instagram ครับก็มีอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ถ้าเกิดอยากลองทำธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง เริ่มจากเล็กๆ การลงทุนอ่ะมันค่อนข้างเสี่ยง ถ้าเราไม่ได้คิดดีๆ และถ้าเราไม่มีประสบการณ์ไม่ควรที่จะเสี่ยงเอาเงินนั้นอ่ะไปละลายทิ้งค่อยๆ สร้างตัวตนผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา ถ้าเกิดเราขยันทำคอนเทนต์ลงออนไลน์ คนที่ดูอ่ะงั้นลองสั่งมากินบ้างดีกว่า ปรากฏว่าอ่ะอร่อยก็อาจจะกลายเป็นลูกค้าประจำเราเลยก็ได้ ตลอดเส้นทางระยะเวลาเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาอยู่ปัญหาเยอะมากการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นปัญหาตัวเรื่องวัตถุดิบมันขาดตลาดบ้างของราคาขึ้นบ้างแม้กระทั่งเรื่องร้านบางทีมันก็มีเรื่องจิปาถะเกิดขึ้นแบบเอ้ยท่อแตกหรือว่าหลังคารั่วมันก็เป็นด่านพิสูจน์เราอะเนาะว่าแบบทำให้เราแบบเติบโตได้ไปต่อครับ